สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ วันนี้พบกับยีนและก็แป้งนะคะ
ค่ะ โดยเราสองคนนะคะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับภารกิจของทหารค่ะพี่ยินคะโดยวันนี้เราอยู่บริเวณหน้าคลินิกโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ
หรือว่า เอ อาร์ ไอ คลินิกนะคะ ข้อมูลของคลินิกเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามพี่ยีนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะสำหรับพิราบคาบข่าววันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านพันเอกหญิงปิยนันท์จารุจินดานะคะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ ซึ่งจะมาให้ข้อมูลโดยตรงค่ะกับห้อง เอ อาร์ ไอ คลินิก
ค่ะ
คือคืออะไรคะอันนี้คลินิกทางเดินหายใจ
ค่ะ เอ อาร์ ไอ ขออนุญาตตอบนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ย่อมาจากคำว่า Acute Respiratory Tract Infection คือการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์หรือว่าที่มาของคลินิกนี้เกิดจากการที่ผู้ป่วยต้องสงสัยโควิด สิบเก้า เนี่ย ส่วนใหญ่เลยมักจะมาด้วยอาการโรคทางเดินหายใจมีไข้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์หรือพื้นฐานความคิดในการที่ต้องแยกกลุ่มผู้ป่วยนี้ออกมาจากตึกหลักในการรักษา เนื่องจากว่าถ้าเรามีการปล่อยผู้ป่วยเหล่านี้เข้าไปในตึกที่เราทำการรักษาพยาบาล
ค่ะ
อาจจะมีการปะปนของผู้ป่วยทั่วไป ซึ่งไม่ใช่ผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า
อืมค่ะ
ทำให้เราต้องมีการคัดแยกกันอย่างเข้มข้นในการแยกออกมา
ค่ะ
ผู้ป่วยที่มาที่ตึกนี้เนี่ยคือผู้ป่วยที่ซักประวัติแล้ว
อืม
น่าจะมีภาวะเสี่ยงนะคะเช่นมีไข้นะคะ
ค่ะ
หรือมีอาการน้ำมูกไอเจ็บคอนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเกณฑ์ของคนที่คิดว่ามีภาวะเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการ ผ่อนคลายขึ้นก็คือแม้กระทั่งบางครั้งไม่มีไข้ มีแต่หวัดไอน้ำมูก ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องมาถูกคัดกรองที่คลินิกนี้
ค่ะ
นะคะ คลินิกนี้เนี่ยทำเพื่อว่าเมื่อมีการแยกผู้ป่วยออกมาแล้ว เราจะมีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะคะ ถ้าคัดกรองอีกชั้นหนึ่งแล้ว สงสัยว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือโรคโคโรนาไวรัสเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมในคลินิกนี้เป็น
ค่ะ
one stop service ค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะ one stop service คือมีการตรวจทางหลังจมูกและคอหอยเพื่อนำเอาตัวอย่างไปตรวจเชื้อโดยห้อง negative pressure นะคะหรือห้องความดันลบที่ตึกนี้เลยนะคะ รวมทั้งทุกอย่างเป็น one stop service ด้วย
อ๋อ ค่ะ
one stop service คือผู้ป่วยออกจากห้องนี้แล้วไม่ต้องไปไหนเลยค่ะกลับบ้านอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตรวจรับยา
ค่ะ
นะคะ ปิดสิทธิ์
ค่ะ
ทุกอย่างจบในที่เดียวเรามาบริการถึงที่เลยค่ะ
ค่ะความพร้อมที่กองทัพบกเตรียมที่จะรองรับกับผู้ป่วยที่จะเกิดขึ้นหรือว่าผลกระทบของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นครั้งนี้พร้อมมากแค่ไหนอย่างไรคะ
ค่ะกองทัพบกนะคะ ทั้ง สามสิบเจ็ด โรงพยาบาลในเครือกองทัพบก รวมทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิ มีหน้าที่ในการรองรับผู้ป่วยจำนวนมาก และผู้ป่วยบาดเจ็บขั้นวิกฤตวิกฤตเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่มีความพร้อมอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ
เรามีการเตรียมห้องผู้ป่วยรวม ชนิด negative pressure หรือความดันลบ ซึ่งเป็นที่เดียวที่เรากล้าพูดได้ว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวนมากด้วยห้องที่มีมาตรฐานสูงในระดับองค์การอนามัยโลก
ค่ะ
นะคะ รวมทั้งเรามีห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบ ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวนหนึ่งเช่นกันนะคะ ซึ่งเรามีความพร้อมในขั้นสูงสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่พันเอกหญิงปิยนันท์จารุจินดานะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามากค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ โอ้โห น้องแป้งกระจ่างชัดเคลียร์เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับคลินิกโรคระบบทางเดินหายใจนะคะพี่ยีนจะเห็นได้ว่านี่แหละค่ะอีกหนึ่งผลงานที่กองทัพบกเตรียมไว้สำหรับรับมือต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่เล่าข่าวข่าวของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ ยีนกับแป้งก็ขอลาทุกท่านไปก่อน วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ